Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันสิบห้า นะครับโฉม จี เค นะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถมือสองศูนย์ Honda ขายเองนะครับ คันนี้มีหน้าจอกลางกล้องถอย แอร์ออโต้ ให้จากโรงงานนะ ใครหา จี เค สวยๆอยู่ ตามมาชมคันนี้ได้เลยครับ สำหรับแจ๊สโฉมนี้นะครับ เรียกว่า Jazz GK นะครับ ในรุ่นย่อยของเขาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่รุ่น S เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็รุ่น V V Plus คือรุ่นนี้นะครับ ท็อปก็จะเป็น เอส วี กับ เอส วี Plus นะครับ ปี สิบสี่ ถึงปี สิบเจ็ด นะครับ เป็นโฉมเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้ change ก็ปี สิบเจ็ด นี่แหละ ปลายปลายปีหน่อยนะครับ จนถึงสุดท้ายเลยคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นท็อปจะเป็น อาร์ เอส กับ อาร์ เอส Plus นะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้ความรู้กันนิดนึงนะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบนะ เซ็นเซอร์ถอยนะครับ ลูกค้าท่านเดินติดตั้งมาแล้ว กล้องมีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้นะ เพราะเป็นรุ่นที่มีหน้าจอกลางกล้องถอย แอร์ออโต้ ให้เลย ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับ สีเทาเนี่ยเข้ามาแบบนี้นะ เห็นสภาพแบบนี้นะ พอปรับสภาพขัดเคลือบสีใหม่นะสวยแน่นอนนะครับ อันนี้ ดีดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ กุญแจเนี่ยเขาจะเป็น smart keyless นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ คิ้วกันสาดมีให้ นี่ผ้ายางลายกระดุม สวยนะสีเทาอันนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยนะครับแจ๊สเนี่ยไม่มีเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับเดิมๆจะเป็นเบาะผ้าทุกคันนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ด้านหลังก็สามารถพับเบาะขึ้นได้นะครับ ตามสไตล์แจ๊สนะครับพับได้หลากหลายหรือว่าพับเรียบก็ได้นี่แบบนี้ ด้านหลังตัวกล้องมีให้อยู่แล้วนะครับ รุ่น V Plus เซ็นเซอร์ถอยมีให้สองจุด ด้านหลังกว้างนะครับ พับเบาะเรียบได้เลย ฝั่งคนขับ ฝั่งคนขับปรับสูงต่ำได้นะครับ ให้ดูเลขไมล์ นี่เป็น push start เห็นไหมครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านทางบลูทูธได้นะ รับสายวางสายได้เป็นพวงมาลัย คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่สิบเก้า กิโลนะครับ มีประวัติเข้าสู่อยู่นะ ป้ายแท็กอันนี้ เข้ามาผมเปิดประวัติให้ดูได้นะครับ หน้าจอกลางกล้องถอยมีให้เห็นไหม ซื้อรุ่นนี้ไหมไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แอร์ Auto มีให้ด้วย เป็นทัชสกรีนนะครับ น่าใช้งานนะเกียร์ออโต้ ก็สำหรับค่างวดเนี่ยเดี๋ยวอม ลงไว้ให้ที่หน้าจอเลยแล้วกันนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการสอบถามนะว่าผ่อนเท่าไหร่นะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับ เพจอยู่ครบเลยเห็นไหมครับพวกนี้รอล้างขัดเคลือบสีนะครับเวลาปรับสภาพเสร็จก็จะมีการล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะครับสะอาดสวยแน่นอนครับ สนใจเข้ามาชมรถคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับ ของเราเป็นโชว์รูม Honda ขายเองนะครับ อยู่พัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถมือสองใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ หารุ่นไหนอยู่นะครับ ลองยกหูโทรหาผมได้นะครับ ผมจะลงรถเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคุณขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ